อ่านะครับอ่าสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับอ่าวันนี้มา อ่าแนะนำอาการเสียอีกหนึ่งอาการนะครับนะ นี่เลยนะครับบอร์ดนะครับอ่า ไอ้ Heavy inverter นะครับนะ ตัวนี้นะใหม่อยู่เลยนะครับนะไม่โดนจิ้งจกด้วยเลยนะครับนะอ่าอันนี้ช่างถอดมาเมื่อเช้า นะครับอาการคือนะครับไฟไม่เข้านะครับนะ อาการตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับนะ อันดับแรกนะครับ อ่าถ้า ถ้าอาการไฟไม่เข้าหรือเราจะถอดซ่อมเนาะอ่าให้เรานะครับผมจะบอกก่อนว่า ให้เราอุปกรณ์มาให้ครบนะครับนะพวกนี้ชุดหน้าจอนะครับ ชุดหน้าจอนะเซนเซอร์นะครับนะ เซนเซอร์น้ำแข็งนะครับเซนเซอร์อุณหภูมินะครับเอามาให้หมดนะครับนะ แล้วมอเตอร์สวิงอันนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องเอามาเนาะแต่อันนี้เขาถอดมานะนะครับ เคยเจอมอเตอร์สวิงเสียนะครับโหลดไฟนะครับก็เปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อมอย่าใส่นะครับถอดออกก่อนซ่อมเสร็จแล้วค่อยใส่นะครับนะ มอเตอร์สวิงนะครับนะ อย่าใส่นะครับ แล้วเรามาดูตัวตัวเมนบอร์ดนะครับนะ เมนบอร์ดนะครับอันดับแรกนะครับ ถ้าเปิดไม่ติดมาเนาะเปิดไม่ติดมานะครับ เปิดไม่ติดมา อันดับแรกนะครับ ผมใช้มิเตอร์เข็มดีกว่า เพราะว่ามิเตอร์ดิจิตอลบางคน ผมไม่ค่อยถนัดด้วยเวลาเวลาวัดเวลาดีเสียอะไรเงี้ยนะครับนะ มาดูนะครับนะ อันดับแรกนะครับผมตั้ง adjust ก่อน อันดับแรกไฟไม่เข้ามานะครับนะให้เรา อ่าอันนี้เอามอเตอร์ออกไปก่อนเลยนะไม่เกี่ยวแต่อุปกรณ์ที่จะถอดมาผมแจ้งแล้วอ่าอันดับแรกไฟไม่เข้าให้ดูอะไรก่อนอันดับแรกดูฟิวส์นะครับนะนี่เห็นไหม มีฟิวส์หนึ่งตัวนะครับให้ทำการวัดเลย นะ อ่าดูวัดฟิวส์ อ่าขึ้นไหมนะเข็มขึ้นอ่าขึ้นแสดงว่าไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดหมายความว่าในที่นี้ก็คือเสียบไปเนี่ยคือ อุปกรณ์สารกึ่งตัวนำไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตก็คือเสียบไปไม่ระเบิดนะครับนะเสียบได้เลยนะ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปเรามาเช็คไดโอด bridge นะครับนะมันจะมีไดโอดอยู่นี่นะครับนะ เห็นไหมครับนี่ตัวนี้นะตัวนี้นะเนี่ย ดี สอง เอส บี เอ นี่นะครับนะ ให้เราวัดขาตรงนี้นะนะครับดูเราดูเข็มมิเตอร์นะ ให้เราวัดขาตรงนี้นะวัดขากลางนี่ที่เป็นไฟเข้านะครับ อ่าต้องไม่ขึ้นนะครับอ่าต้องไม่ขึ้นสองข้างนี้ต้องไม่ขึ้นนะครับนะ ถ้าขึ้นแสดงว่าช็อตนะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็วัดฝั่งนี้ ฝั่งลบ สลับกับฝั่งไฟเข้านะครับต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับอ่า แสดงว่าชุด line filter พวกอะไรมาเนี่ยมาถึงไดโอดเนี่ยนะครับ ไม่ไม่มีการช็อตนะครับอ่าทีนี้เราก็มาดูว่าไฟสามร้อยเข้า C เรามาวัดนี่นะครับวัดคอม C ตรงนี้นะ ก่อนวัดนะครับคลายประจุให้เรียบร้อยนะนะครับตรงนี้นะอ่าปุ๊บ วัดข้างนึงกับอีกข้างนึงอ่าต้องขึ้นนะครับ เคมีสายมิเตอร์ไม่ดี อ่าเห็นไหมครับ ไม่ไม่โดนเห็นไหมครับขึ้นนะครับกับข้างต้องไม่ขึ้นถ้าขึ้นสองข้างนี่แสดงว่าน่าจะมีอุปกรณ์ช็อตอยู่แถวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาเสียบไฟดูนะครับอ่า ตำแหน่งไฟที่ผมอยากจะให้วัดนะครับอ่าอันนี้ก็คือผมซ่อมไปแล้วเนาะอ่าผมจะมา มาสอนตำแหน่งไฟต่างๆว่าวัดจุดไหนบ้างได้ไฟเท่าไหร่นะครับนะ วัดไฟส่วนมากผมจะใช้ดิจิตอลนะครับส่วนไอ้วัดไอ้พวกนี้ผมจะใช้ อ่า อันนี้ ผมซ่อมติดไปแล้วเนาะนะ อันนี้ผมจะมาวัดไฟให้ดูนะว่า เครื่องที่ใช้ได้นะครับต้องได้ไฟประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะเครื่องที่ใช้ได้ต้องได้ไฟประมาณนี้นะครับนะผมจะมาวัดไฟให้ดูนะครับ นี่ผมซ่อมเสร็จไปแล้วอาการเปิดไม่ติดนะครับอ่าแล้วผมเปิด อ่าอ่าปุ๊บ นะครับถ้าไฟถ้าเปิดไม่ติดนะครับอ่าอันดับแรกเราวัดตรงนี้กันเลยนะ ไฟสามร้อยตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับอ่าสามร้อยสามสิบสามนะครับจุดนี้นะจุด C ตัวใหญ่นะ เราก็จับลบไว้นะครับแล้วก็ให้เรามาวัดที่ อ่า ขาสามนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขาหกนะครับ ขาหกนะครับที่มี C ตรงนี้นะ อ่า จุดนี้นะครับต้องได้ประมาณสิบสี่โวลต์นะครับนะ ถ้าเครื่องใช้ได้นะครับเครื่องใช้ได้ ไอ ซี ใช้ได้นะครับ อ่า ไอ ซี ภาคจ่ายไฟใช้ได้นะครับอ่า ตรงนี้จะได้สิบสามเอ้ยสิบสี่โวลต์นะครับแล้วก็วัด C ตัวนี้นะครับ อ่าจะได้สิบเจ็ดโวลต์นะครับนะมันจะมี C อยู่สองตัวภาคจ่ายไฟนะครับ อ่าสิบเจ็ดแล้วก็สิบสี่นะครับ อ่า นะ อันนี้วัดขาขาที่หกนะครับนะ ขาที่หกต้องได้ต้องได้สิบสี่โวลต์นะครับถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่า ให้ไปเช็คที่ ไอ ซี แล้วก็พวก Opto นะครับแต่ถ้าได้ ได้ประมาณนี้นะครับ อ่าก็เปลี่ยน ไอ ซี หรือว่านั่นได้เลยนะครับอ่า นะครับให้เราทำการวัดที่ขาหกเลยนะครับนะต้องมีไฟประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีไฟประมาณนี้ เครื่องไม่ออนทันทีนะครับนะนะ ก็คือวัด สองสาม ครั้งรู้เลยเนาะวัดไฟสามร้อยนะครับวัดไฟสามร้อยแล้วก็วัดไฟสิบสี่โวลต์ที่ขาหกนะครับตรงนี้ อ่าต้องได้สิบสี่โวลต์นะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับสี่โวลต์เสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ที แอล สี่สามหนึ่ง นะครับวัดขานี้นะ ต้องได้ประมาณ สองจุดสี่ นะครับนะ นะครับ ต้องได้ สองจุดสี่ ที แอล สี่สามหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ เครื่องติดแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีอีกวิธีนึงนะครับ มาไล่ มาไล่เช็คฝั่ง ไฟที่ออกนะครับอ่า ฝั่งไฟที่ออกนะครับ ให้เราเช็คตามนี้เลยนะครับ จะมีบอกอยู่ไฟ สิบสอง โวลต์กับ ห้า โวลต์นะครับนะ กรณีไฟออกแล้วไม่เครื่องไม่ติดนะครับ เราก็มาวัดไฟฝั่งนี้นะ เราจับกาวกาวเย็นนะครับ กาวต้องเอากาวฝั่งนี้นะครับ อันนี้กาวร้อนฝั่งนี้นะครับ กาวร้อนเราโดนไม่ได้นะ กาวร้อนเราโดนช็อตทันทีนะครับเรามาวัดไฟฝั่งนี้นะครับ นะ ปึ๊บอ่าสิบสองโวลต์ อ่าเห็นไหมครับสิบสองโวลต์ได้เห็นไหมครับนี่มันจะมีจุดจุดบอกอยู่เนาะ สองโวลต์นะครับ Heavy duty แล้วก็ห้าโวลต์อ่าถ้าไฟสองจุดนี้ได้ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะติดนะครับ ถ้าไม่ติดก็แสดงว่า ซี พี ยู ตัวนี้น่าจะเสียแล้วนะครับอ่า ให้หา ซี พี ยู เปลี่ยนหรือว่ายกบอร์ดใหม่นะครับอ่า ไฟสิบสองนะครับ แล้วก็ไฟห้าตรงนี้นะ อ่าอันนี้คือกรณีเครื่องติดนะ พอเครื่องติดแล้วนะครับ พอเครื่องติดแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่มอเตอร์นะครับอ่า เราอย่าเพิ่งใส่มอเตอร์นะครับนะ เราต้องมาวัดไฟมอเตอร์ก่อนนะครับนะวัดไฟมอเตอร์นะครับ ส่วนวัดไฟมอเตอร์นั้นอ่ามีมีคลิปที่ผมทำไปแล้วเนาะอันนี้ผมก็จะไม่ได้วัดให้ดูนะครับนะ ไม่มีคลิปลองไปเลื่อนดูคลิปที่ผมทำวัดวัดไฟมอเตอร์ ดี ซี นะครับอ่าให้วัดไฟพวกชุดนั้นให้ได้นะครับ ถ้าไฟได้แปลกจากนั้นอย่าใส่มอเตอร์นะครับนะได้สูงกว่านั้นหรือว่าอะไรนะอย่าใส่มอเตอร์นะครับอ่า มอเตอร์พังทันทีนะครับอ่าส่วนมอเตอร์ ดี เสียเนี่ยอ่าเราก็มันมีคลิปที่ผมทำอยู่นะครับ วัดนะมอเตอร์ ดี ซี เห็นไหมนะครับนะให้ทำการไปดูอันนี้ ในคลิปที่แรกๆที่ผมทำเนาะ อันนี้ก็คือวิธีเช็คไฟคร่าวๆนะครับ เช็คไฟว่าเครื่องไม่ติดเช็คไฟอะไรบ้างอ่าถ้าไฟตรงนี้ไม่ได้ให้ให้เปลี่ยนตัวไหนนะครับนะอ่า ถ้าไฟสิบอ่าถ้าไฟสิบสี่โวลต์ไม่ได้อ่าก็ให้ลองเปลี่ยน ไอ ซี ดูหรือไม่ก็เปลี่ยน opto ดูนะครับนะเราดู R แถวข้างๆนะครับนะเสียแต่ละอันนี่อาการไม่เหมือนกันนะครับ ไฟไม่เข้าเหมือนกันแต่ตัวเสียไม่เหมือนกันเนาะอ่านี่ก็คือเป็นวิธีการ แนะนำสอนคร่าวๆว่าวัดอะไรบ้างวัดอะไรบ้างเนาะของ ของ Heavy นะครับนะอ่าก็ก็ก็จะประมาณนี้เนาะครับ วิธีเช็คนะครับเนาะยังไงก็ลองลองลองทำตามลองลองฝึกดูนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ